ก้าวสู่ทุกท่านกันด้วยนะครับยังเหมือนเช่นเคยนะ ตอนนี้ทุกคนอยู่เกมเกม Minecraft นะครับอยู่กับผมวิทย์และก็โชว์นะครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนอยู่ใน map Diversity แล้วนั่นเองนะครับผมเอ่อเป็น Diversity ภาคสองนะเรามาต่อจาก map Dropper เลยนะครับ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็เอ่อสัญญาว่าจะเล่น Survival นะ แต่วันนี้ผมเจ็บคอนะ ก็เลยอยากเล่นอะไรที่มันไวๆนิดนึงไง เราจะเล่นเอ่อ parkour กันนั่นเองนะครับผม โอเคไหมไอวิทย์
โอเคเลย
แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตกินแบบว่าลูกอมก่อนนะเจ็บคอทุกคนเจ็บคอไปเลือกเลยนะสีชมพูกดสีโชว์
กด กดไม่ติด กดไม่ติด
นี่กดเองไอ้น้องมาตามมาไอ้น้อง
โดด
มึงจะเปลี่ยนทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงจะเปลี่ยนทำเหี้ยอะไร
<laughs> Sorry แค่ลองกดดู
มึงอยากกระโดดไปกระโดดมาไอ้เหี้ย
มันไม่โหล
เย้
อ่าต่อไปเราก็ต้องอ๋อนี่นะอันนี้ก็เป็น map ที่ชื่อว่า training ก็คือแบบฝึกหัดไงแป๊บนึงโชว์ขออนุญาตปรับปุ่มแป๊บนึงนะทุกคน
เออ
อืมนี่อ่าโอเคมาครับ
อ๋อคือมันต้องผ่านทีละด่านไปล่ะ
เปลี่ยนละ เออ น่าจะอย่างนั้นไอ้เหี้ยแค่ด่านแรกอันนี้อันนี้คือสัตว์สวิกอ๋อก็ใครผ่านก็คือไปต่อว่างั้น
ใช่เลย
ให้เพื่อนไป ให้เพื่อนไปต่อได้อ๋อเป็นไงว่าแต่แบบพวกนี้นี่ค่อนข้าง
เฮ้ย
easy หน่อยเนาะเออ
training ไงใหม่ training แต่ก็ตกไปแล้วอืม
เอ้ยอันนี้น่าจะต้องสี่บล็อกเนาะเออไม่ไม่ไม่ไหวแล้วพี่
<laughs>
ไม่มาคือกูกินลูกอมอยู่ไงใช่ป่ะ
มันติดหัว
ไม่เราก็ต้องย่อย่อย่
อ่ะ <laughs> ผ่านไปแล้วแต่ก็แบบ
อย่อ นี่อ่ะ
ไอ้ thank you โหล
ขึ้นมาตรงนี้
ไอไอ
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะเปิดทำเหี้ยอะไร
อืมอื ม
เออ
ไป
อืม
เออ
ไปเลยไปเหี้ยเกะกะ
เออ ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยจะผ่านไหมวันนี้
เอ้ยเมื่อไหร่จะไปไปเลยไป
เฮ้ยยังไม่ได้ตีเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ ไอ้
<laughs> ไอ้นี่มันรอดักคนด้วยว่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะผ่านอะไรเวน
เอาไปสิ
มันก็หลบเบียโชว์ไอ้เหี้ย
<chuckles>
มันเป็นเหี้ยมาหมด
เอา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 เชิญเชิญเชิญ
อ่าไปไปอ่ะ
อืมไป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 อืม
ยังไงวะ
โดดไปฝั่งนู้นเลยปะเออโดด
ก็โดดตีเวน
อ้าว อ้าว ไม่ผ่านอีกแล้ว
เอาเอาเฮ้ยโอ้ด่านง่ายๆครับใครไม่ผ่านอะโคตรแก
จริงครับจริงครับตั้งใจเลยอันนี้คือผมไม่ค่อยพูดนะทุกคนเพราะว่าเจ็บคออยู่อะนะ
เจ็บคอ โอ้
รู้สึกว่าจะเป็นไข้นิดนึงนะใครที่แบบเสียงสูงแปลกไม่ต้องตกใจนะเสียงผมแบบค่อนข้างจะเป็นไข้เลยตอน
เออ
พี่ใหม่เขาเป็นโควิดครับ
นี้นะ ไอ้โอ้โห
เฮ้ยอ่ะเออโอเคเรียบร้อย
อือเป็นไงผ่าน
ผ่านแล้วเออ นี่เดินถอยหลังอย่างเงี้ย
เออ เออว่ะถอยหลังรัวๆฉลาดมากใหม่สุดยอดเลย
ไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะโคตรไวอ่ะ
เออ
ถึงแล้วเออจบแล้วอ๋อนี่ไงวิทย์มันก็สามารถไปด่านอื่นได้แล้วไงเห็นเปล่าเราเราไปแบบสีเดียวกันไหมไปแบบสีเดียวกันไง
อ๋อ ก็ได้ไปเหลืองนะ
อันนี้เป็น Advanced ว่ะอันนั้นอะไรอ่ะ อ่ะอ่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้อะไรอันนี้ไม่
<laughs>
advance เลย
อันนี้ตกตกลาวาตาย
<laughs> อันนั้นเป็น basic
อ่า
เอา
สีเขียว สีเขียวที่น่าจะปกติเอาเอานี่ดีกว่าโชว์เอา
สีเขียวเป็น
basic ก่อนเอา basic ก่อนนี่สี
ไงวะ
basic สีเทาอ๋อสีเทา
เดาสีเทา สีสีเดาอะไรเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
สีเทา
basic ครับทุกคน let's go
อันนี้คืออะไรอ๋อ แนวแนว
เฮ้ย มันง่ายเกินไปหรือเปล่าวะ
มันง่ายเกินไปใช่ไหม
แล้วมันมีจุด มาเป็นเพลงเลย
เออ
เอ้ยอ้าวผ่านละไป
เอ้อจะเฮ้ยเกือบตกแล้วอ่ะแต่แบบมีคนใจดีกว่าสวิตช์ให้อ่ะอืม
แน่นอนอ่ะอยู่แล้วครับคนหล่อมักจะกดสวิตช์ให้นะ
ขอถอนคำพูดได้ปะ
อ่า ที่ค่อนข้างไวอ่ะ
เอ้ยเออ
ค่อนข้างช้าแล้ว
แหม <laughs> ตกพร้อมกันเลยอะเอ้ยขอบใจนะสุดหล่อ
อุ้ย อุ้ยแหลกอื้อหือ
ค่อนข้างช้าเลยฮะ
นี่นี่นี่
รอเรากดปุ่มอยู่
เอ้ย
แย่
เหี้ย
เอ้ยทำไมกดปุ่มมันยากจังวะโอเคได้ละ กลับเลย
อืมกลับเลย <laughs> กลับเลย
เอ้ยเอ้ยอะ
เออ
อย่าตีอย่า
จับไว้แค้นฝังหุ่นแน่ไอ้น้อง
อย่าเจ็บ อย่าตีอย่าตีโอเคไหมโอเคไหมไม่ตีแล้วโอเคไหม
โอเคโอเค
เอาสีเขียวแล้วกันชอบสีเขียวสีเหลืองเก็บไว้ไง
อืมอืมโอเคโอเค
อืมมันแปลว่าอะไรวะสีเขียวเนี่ย
กลางๆว่า เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
Intermediate
<laughs> ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว
เออ
เกะกะ
กูว่ากูต้องปิดตีแล้วแหละไอ้เหี้ย
เออ
อันนี้รู้สึกจะต้อง
คอมโบ
อืมคอมโบไป ชึบ
แบบระดับค่อยๆขึ้นนี่เออ
ชึบ ชึบ ชึบชึบ มา อ้าวตกเลย <laughs> เฮ้ยโชว์ปิงสองขีดหมายความว่าไงวะ
<laughs>
เป็นไรวะ
อืมเฮ้ยเจ็บคอจังเลยอ่ะอยากจะไอแต่ไม่อยากไอนะทุกคน
เออเพราะว่ามันหน่วงหน่วง
<laughs> ไม่ได้โชว์วาร์ปได้เหรอ
เอ้ยไม่น่าข้ามคันเลย
เอ้า
มา
เออเห็นโชว์ภาพได้เหมือนกันเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
กูอยู่ข้างใต้อะ
อ่าฮะ easy ครับไปละ
กลับเลย <laughs> กลับเลยเสร็จแล้วกลับเลยค่อนข้างไว
<laughs> กลับเลย ต่อไปสีเหลืองนะทุกคน ไปครับโอ้โหแบบเราค่อนข้างเก่งเลยอ่ะ
ไปเลยไหม
เว้ย booster
ใช่แล้ว
ไป
ปุ่มกระโดดเป็นไรอะหนู
อะไรวะ อยู่ดีก็เดินถอยหลัง
มันกระโดดโอ้ยจ้ะ ฉันจะ
อืม
ไปต่อยแก
จะตีก็ตามมาดิ
แต่ แต่กูผ่านขั้นแรกไม่ได้สักทีนะ
เฮ้ยทำไมอันนี้มันไม่มี checkpoint อ่ะ
เฮ้ยด่าน hard เลย hard แบบ hard เลย
โอ้ยค่อนข้างยากเลยก็คือพลาดคือไปเลยเออ
ใช่แล้วมา
เอ้ยอือ
แต่ก็ไม่ขนาดมือ
โอ้แต่ก็ นี่ไงเสร็จละจบครับแล้วไปไงต่อจบแล้วอ่ะกดปุ่ม
ว้า
ไอ้โชว์ไปไหนอะ
ผมอะไรวะ โชว์กลับมาจบแล้ว
ไอ้โชว์อะ ไอ้โชว์ไปไหนอะ
โชว์อยู่ข้างในนั่นแหละ
เฮ้ยทำไมมันบั๊กกับมันเดิน <laughs> อันนี้เราต้องไปไง
<laughs>
มาแล้ว
ต่ออ่ะเดี๋ยวนะอ๋อข้างบน
มันง่ายเกินไปใช่ไหม
นี่ไงสีส้มไหมอ๋อเราก็ต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆถึงจะ ฮะ
เอ๊ะ
<laughs> ถึงได้ไหม เอ้ยมันเกิดข้างล่างไม่เกิดข้างบนวะ
ไอ้เหี้ยกูกูไออีกแล้ว ไม่ไหววะทุกคนเอ๊ะ
เอ้ย
เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีเป็นเหมือนเป็นแท่นให้โดดขึ้นไป
ไป
อ๋อไอ้นี่คือข้างบนมีให้เล่นอีกสี่ด่านเว้ย
เจอ
มีมี jump boost มี
ไหน
บูท
rate มี speed มี time เอาเป็น speed ก่อนไหม เราความเร็วอะ
เอ๊ะ เน้นเร็วไม่เน้นแรง
แน่นอนความเร็วอะ speed เข้าไปเลยโชว์ มาเลย
อ่า ไงต่อ
อันนี้คืออะไรอะ
เออ
speed ใช่ไหม
เขาบอกว่า you have เวลาสิบห้าวินาทีก่อนที่จะจบ
มีเพิ่ม
คุณห้ามตายงั้นคุณจะกลับมาที่นี่
ไม่รู้ใช่ไหม
เอ้ย
เอ้ย
อ่ะ
ตีไม่โดนไม่ตีไม่โดน
อืม พี่พี่ค่อนข้างที่จะเป็น The Fast and Furious มาแล้ว
มัน buff มันมีให้แค่สิบห้าวิอะ
เออใช่
ห้ามพลาดเลยเด็ก
โอ้ อืมกลับมาเลย
<laughs>
<laughs> กลับมาเลย
กลับมาแล้ว
<laughs> กลับมาเลย
ค่อนข้างยากนะ
เมื่อกี้เกือบผ่านแล้วนะทุกคน อืมตกลาวาเลยถ้าตกละถ้าสมมติว่า
ไม่เชื่อโว
ถ้าโดนแบบโดนอะไรสักอย่างสักอย่างหนึ่งก็คือก็คือจบเลยอะ
เฮ้ยไอ้ไอ้
ตกตายอีกแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
ไอ้โชว์ไปไหนอะ
โชว์อยู่ข้างหน้า
โอ้
เฮ้ยกูตกตายไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ
ไม่ไม่เอาไม่ร้องสิลูก
แต่ถ้าไม่มีไม่มีความเร็วมันจะไม่สามารถกระโดดผ่านได้นะทุกคน
เออกู กูกูไม่มีสปีดอะ
ใช่ ใช่สปีดหมด
ก็ต้องกับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะ
เฮ้ย
ก็เสร็จแล้วอะครับอืม ก็ก็ก็เสร็จแล้วอะครับ
<laughs> เสร็จแล้วจริงอ่ะ
เออเสร็จแล้วอืม
เฮ้ย
อ่าก็แบบ easy เกินพี่มันเก่งเกินไปเลยเนาะ
<laughs>
อันนี้คืออะไรอะ
นี่ไงวิทย์เห็นนะถ้าเราผ่านด่านอะมันจะมีนี้ขึ้นมาเว้ยนะเป็นแท่นเหยียบขึ้นมา
มีแท่นค่อยๆขึ้นมาเหรอ
เลทคืออะไรเลทนี่แปลว่าระยะทางนะ
ยาว
เดี๋ยว ความยาว ตกไล่เหี้ย <laughs>
<laughs> เบรกไม่อยู่
โอ้ค่อนข้างเซียนเลยอ่ะ
โอ้ย
อันนี้ก็โดดอย่างนี้ เปิด เปิดมาอืม โดด
เออ
เอ้ย
เอ้ยติดหัวไอ้เหี้ย อันนี้ก็เปิดอันนี้ เปิดอันนี้ เฮ้ย เอ้ย ไอเวน
โอ้ย
ทำไมมึงไม่ยืนให้ฉันล่ะ
เออ
โอ้ยเกือบหล่น
อือ อือ
เอออ่ะ
เออ
อันนี้คืออะไร
แล้วทำไมกูหน่วงจังวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยมีทางให้
อือ
คันโย
เออ ตกอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยจะ
ตกอีกแล้วอ่ะ
แล้วอันนี้คือต้องโดดขึ้นมาเองเหรอไม่ไม่ไม่มีบันไดให้อะ
ฮะ
ผมสับเออมันสับคันโยกให้แล้วมีแค่ทาง
ใช่เหรอ
เออ
เดินข้างล่างอะ
เออชึบ
โอ้ย
เออชึบ
I hate this game
เออตกอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้ทีวะ
ทำไม
ไม่ได้โชว์แหลกไปแหลกมาไอ้เหี้ย
มันเป็นโดดติดหัว
แม่งหน่วงใช่ปะ
อืม
เออโอ้ยอันนี้ยากอะมากลับไปเอาอันอื่นนะ
กูเห็นแล้วว่าทำไมกูถึงโดดขึ้นไม่ได้ทีแม่งติดหัวข้างบนใครแม่งเปิดเอาไว้วะ
อ้าวไม่รู้
เหี้ย กูก็ถึงว่ามันกูโดดไม่ขึ้นวะอันนี้กูต้องไปไงอ่ะ
อ๋อโดดติดหัว
อ๋อ
เอ้ยนี่ต้องไปไหนวะ
อันนี้ต้องโดดขึ้นไปอีก
อ้าวอันนี้คือขึ้นมาข้างบนได้เลยเหรอไม่ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
เออเอ้าเอ้า
อันนี้ต้องไปยังไงอันนี้ต้องไปอย่างนี้
มีทางปะ
อันนี้โดดขึ้นมาตรงนี้ อะอะไรวะ
มีทางปะ
นี่คือต้อง ทางอะไร
ก็เมื่อกี้สับริเวอร์ไป
ไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรเลย มันก็ก็ก็กระโดดไปดิ
เอ้า
อ่ะจบแล้วเหรอยังไม่ทำอะไรเลยอะ
เรียบร้อย ยา
<laughs> ยังไม่เริ่มเลยเลยอ่ะจบแล้วเหรอ
เออ เอาทำไมกูมาอยู่ตรงนี้ เอา เอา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 ต่อยกูให้ตายเลยปะ
ไอโชว์ทำอะไรเนี่ย โชว์
เออ
เอ้ยติดเฮ้ย
เออ
ไม่ได้ไม่ยากเหี้ยหรอกยากกันแย่งเข้าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ตีทำไมเราได้อยู่แล้วโด
ไอโชว์มึงทำอะไรเนี่ย
นะ
โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
นี่ไง
everyone ฉันกลับมาแล้ว
ไอ้กูเห็นไอ้เห็นไอโชว์แม่งอยู่ที่เดิมเมื่อกี้
มาแล้ว
มายังไง
ผมจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าค่อนข้างเจ็บคอตอนเนี้ย
โบ๊ทจัมโบ๊ท
อันนี้ jump boost กระโดดสูงอะไปครับ
จัมโบ้เลย ไล่ไปเลย
โดดไปเลยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย
จัมโบ้เนี่ย
อ๋อ
แล้วต้องไปไหนอ่ะ อ้าว
อ๋อเห็นรู้ละ
รูไหนวะรูข้างล่างเหรอ
เออ
อ๋อไม่เห็น ไม่ให้ โดดเหรอ ไหม
back to up อันนี้น่าจะให้โดดขึ้นไปนี่ไงใช่ด้วย โอเค
เดี๋ยว
มันมีบัฟ
เอ้ยติดหัว
ตายแล้วมาอยู่ข้างล่างเหรอวะนะ
มันมีบัฟอันนี้มันหมดเวลาไหมหรือว่าไม่มี
มีมั้ง
เออขึ้นมาละ
อ่าฮะ
ต้องไงต่อ
อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วก็ต้อง
อ๋อปุ่ม
ไหนปุ่ม
ข้างบน คลิกได้ปะ โอเคใหม่เยี่ยมเฮ้ยเอ้ยโย่มันให้เราโดดขึ้นหรือโดดลงวะ
กดแล้วครับ ลองไปสำรวจดิ มันมีบัฟให้หรือเปล่าวะ
มี
ไม่มีนะอาจจะต้องข้างลงลงข้างล่างก่อน
บัฟมี
อ๋อลงข้างล่างเราไปเอาปุ่มไปเอาไปเอาบัฟข้างล่าง
นะไม่เอาอะไรนะ
ไปเอาบัฟข้างล่าง
ลงไปใหม่เลยเหรอ
ไปข้างล่าง เออไปเอาบล็อกข้างล่างแล้วก็ค่อยๆโดดขึ้นมา
บัฟมันจะสูงกว่าเดิมเหรอรอบนี้
ไม่รู้กูโดดขึ้นมาได้แล้ว
แล้วมีอะไรบ้างอะ ออยออยหล่น
เอ้ยกดสิโอเคผ่านแล้วน้องๆ นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนอะกดเริ่มไหนประตูไม่เห็นเปิดเลย
เปิดแล้วเนี่ย
อ๋อเนี่ย
อ๋อมันมีมันมีด่านต่อไปด้วยนะ
เนี่ย
เนี่ยมันก็แค่โดดข้างๆวิทยากเลย เหี้ยโคตรฉลาดอ่ะ <laughs>
เอ้า
ไม่เว้ยเราก็ต้องดูรูก่อนดิ
เอ้ย
โอ้ยติด
ก็ผ่านแล้วอะครับน้องๆก็ไม่ยากเห็นจะเท่าไหร่แล้ว
เอ้ย เงียบ <laughs> ไม่ได้เก่งเลยเอ้ย ติดหัว
เอ้ยทำไมกดไม่ติดวะ
เจ้าอ่อนไงเดี๋ยวพี่ไปโชว์
เอาติดแล้วน้อง
วู้อะไรวะ
ผ่านแล้วนะ
<laughs> อะไรวะ
ก็ก็ผ่านแล้วอ่ะนะ ก็ไม่เห็นยากเท่าไหร่เลยนะ
ไหนวะประตูทางไหนวะทางนี้
คือกูเจ็บคอไปเหี้ยไม่ใช่อะไรหรอก อึ๊บโอเค เหี้ยเหี้ยความคนอื่นเขามีความดีความชอบไม่ได้นะไอ้สัตว์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม
มันต้องโดดอันไหนก่อนวะเนี่ย
เอ้ยไม่ถึง น่าจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนไม่ถึงเมื่อกี้ เอาเอาเลย เงียว
ที่มันเป็นด้วยความที่เป็นบล็อกเดียวมันก็เล่นยากอะนะ
ฝั่งขวาไม่ได้ไหมต้องไปซ้ายก่อนป่ะ ไม่ต้องไปฝั่งนู้นก่อน
ใช่ใช่มันต้องไปฝั่งนู้นก่อน
เออแล้วไปไหนต่อซ้ายขวาอันไหนสูงกว่า
อ่าแค่โดดขึ้นไปเช็ค
อันนี้ นี่
เช็ค
แล้วก็อันนี้ โอเค
เอ้ยไอ้เหี้ยเลยอ้า
เอ้ยก็แบบอืมไหนปุ่มวะ
<laughs> อยู่ข้างบนหัวมึงอะ
โอ้โหโคตรสูงเจอแล้ว
เร็วเด็กกดเร็ว
เฮ้ยไม่ประเด็นคือถ้ากดพลาดเฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ไม่ผมต้องโดดขึ้นมานะ
ทำไมวะ
เอาข้างล่างก็มีนี่หว่า
มันน่าจะจบแล้วเลย
<laughs> ยังมีอีกใช่ไหมโชว์
อ่าเว้ยเว้ย
ฮะ
เอาดีไหม
มีอีกเหรอ
ใช่เนี่ย
นี่
อันนี้คือโดดยังไงน่ะ
โดดแบบหลบแล้วก็เข้าอ่ะ
เออ
ทำไมกูไม่เห็นได้จัมบูสูงๆอ่ะ เอาได้ละ
เฮ้ยจบแล้วแน่เลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
มีปุ่มแบบเป็นไฟไง เออเรียบร้อย
โอ้ยผ่านแล้วเออ
เอ้า จมู
เสร็จ
กลับได้น้อง
หาย
แล้ว
ไปครับกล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 ับโอ้ย
เฮ้ยทำไมมัน warp มันกันได้เลยอะ
<laughs> โดดไอ้เหี้ย
อ๋อ ไม่ได้ warp แต่เป็นโดดอะ เอ้ยตอนนี้เป็นไงเอ้ยมันมี to back back to up ปะมีไหม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันไม่เท่วิท
มันโดดขึ้นไม่ได้เออโชว์ยังฉลาดเดินเข้าไป
<laughs>
ไปเหรียญสุดท้ายอันสุดท้ายคือ timing เหรอทำทำทำเม
ถามมิ่งน่าจะเกี่ยวกับเวลาน่าจะเป็นแบบว่าเป็นการที่แบบบล็อกหายไปหรือเปล่า
เฮ้ย
น่าจะใช่
เจอพี่เอ้า
อืม
เฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วเห็นไฟนั้นไหม หยุด stop อ่ะ
กดไปแล้ววิทย์กดไปแล้ว กดไปเลย
ฉันน่ะ
อือ
ต้องไปถึงก่อนไอ้น้อง
อือ กูตกอีกแล้ว กดใหม่เลย เออ แล้วทำไมประตูถึงไม่เปิด ประตูอีกชัยล่า
<laughs> ประตูไม่เปิด
ไอโชว์ไปกดปุ่มดิ
มันกดปุ่มนี้อยู่แบบบั๊กลองอันนี้ดิ
ต้องจะปิดเหี้ยอะไรอะ
เดี๋ยวรอให้เนี่ยหมดก่อนค่อย อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งโอเค
ไอ้
อืม
กดปุ่มต่อเลย <laughs>
เชนี่ เฮ้ยเจ๊ไม่
อะไร
<laughs> บอกกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ไกลเกิน กับผม <laughs> เฮ้ยพวกมึง
ไม่จะกดทำเหี้ยอะไรไอโชว์
อืม
ไอเหี้ยบล็อกมันหายเพื่อนมันกดปุ่มอ่ะ
เอาเร็วมาเร็วไล่หลังมาแล้ว เฮียมองไม่เห็นทางเลย
เอ้ยอ่ะ
เย้ผ่านหมดว่ะผ่านหมด
หายแล้ว
เฮ้ยเอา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 โง่เลยเฮีย
เฮ้ย อ๋อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปเอาไปเอาไปใจเย็นใจเย็นรอรอรอ โอเคมามามาเดิน
กดดิ อันนี้อันนี้ค่อยๆไป
อ่า
เออ
อ่าฮะ
เออ
อ่าฮะ
เออ เออ
นึกว่าหล่นแล้วไอ้เหี้ยหล่น
เออ
ไปเลยเพื่อนไปให้ถึงฝั่งฝัน
เออ เออ
มองไม่เห็นเลยว่าหมายมันไกลเกินว่ะถึงแล้วกดปุ่มด้วยของครับ
เออ อ่ะเฮ้ย
โอเคกลับ
<laughs> ง่ายเกิน
โอเคกลับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องไปแล้วแล้วไงต่อ
เจ็บคอไว้อ่ะ
อ๋อ
อาจจะต้องปีนขึ้นไปนะ
ใช่จริงๆด้วยไหม
ขึ้นเลย
มีแท่นตรงกลาง
แค่ตรงกลางแค่แค่ตรงกลางกูยังไม่รอดเลย
เอ้ยเชี่ย
โหมันต้องขึ้นใหม่
เฮ้ยเฮ้ยฮะ แล้วทำไมกูมาโผล่นี้ได้ไงเนี่ย
พอขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเหมือนบล็อกมันแตกแล้วเราก็หล่นลงมาหมายความว่าไง
อ๋อหมายความว่าอย่างนี้ไง
หมายความว่าต้องปากัวต่อใช่ไหม
<laughs> ใช่หมายความว่ามันจะไม่จบไง แล้วมันเห็นเป็น
เอา
redstone ต่างๆเลยนะ
วงจรไง
เออจอห์น
วัยรุ่นวงจร
ทำได้ยังไงวะอยากรู้มากเลย
เขาขยันไหม เอ้ยเจ๊เฮีย
เออ พ่อขยัน เด็กขยันชาติเจริญ
ไปเลยไหม
ชึบชึบชึบ ชึบ ผมโดดขึ้นมาแล้วตอนนี้โดดขึ้นมาแล้วต้องเป็นฉันสินะ
ให้ฉันได้ดู
ที่เป็นวีรบุรุษ
ฉากจบด้วย no
ไม่มีหรอกฉากจบเพียงให้ฉันแค่เห็นเพื่อนนี้ก็พอแล้ว
ไม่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 
มาแล้วตอนนี้ปุ่มสีชมพูของฉัน let's go มาแล้ว
ไม่รอเพื่อนเลยอะไม่รอเพื่อนเลยเฮ้ยเฮ้
โอ้
<laughs> ไอ้นะ
ย เร็วอ่ะ
<laughs> แล้วความดีความชอบไปแล้วคลิปนี้ <laughs> คลิปที่แล้วไอ้โชว์ได้ไปแต่คลิปนี้พี่ได้เอ้ยจริงๆแล้วคลิปที่แล้วพี่ก็ได้เหมือนกันนะแต่โชว์มัน
อืม
หลบแป๊บ
ได้บล็อกไปเฉย
อะไรไม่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 เกี่ยว
เสียงมันดัง
ได้มาแล้วทุกคนสีชมพูนะตอนนี้เราได้ทั้งหมด มาทั้งหมดสามสีนะแต่ถ้าไม่รวมสีขาวเราก็ได้หมดสองสีด้วยกันนะครับผมตอนนี้เราเหลืออีกกี่สีนะอีกแปดสีนะดูดิว่าเราเหลือสีอะไรกันบ้างนะฮะอ่าเราผ่านปากัวไปแล้วนะฮะคลิปหน้าอาจจะเป็น
ต้อง
arena ไหมแบบสู้กับซอมบี้ไงไอ้พวกนี้ไว้ที่หลังเลยสามอย่างนี้ค่อนข้างที่จะนานนะทุกคน
Escape
เราต้องเคลียร์ฝั่งนี้ให้หมดก่อน
เออ Escape นี่คืออะไรอ่ะคือหาทางหนีปะ
หนีหนีอะไรวะ
หาทางหนีเลยอาจจะเป็นเขาวงกตแต่เขาวงกตมันมันมีอันนี้นะอันนี้คือเขาวงกตนะทุกคนใช่ไหม
ใช่ ใช่เหรอไม่รู้
ไม่รู้มันจะมีตอบปัญหากับอะไรสักอย่างนะทุกคนผมก็จำอะไรไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าพวกเราสามคนจะได้อะไรกันต่อให้ทำกดไลค์กด subscribe พวกเราสามคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายฮะผมอนุญาตรีบไปนิดนึงนะเจ็บคอมากเลยตอนนี้บ๊ายบายครับ